จงไว้เบี้ยของเบี้ยของกะยังอยู่ว่าตี
แม
มันบ่ว่าแตะเบี้ยละแม่เอ้ยคันเจ้าบ่ทันแบ่งให้ผู้ใดมันก็เป็นของเจ้าเบิดเป็นชื่อเจ้าเบิดเป็นอำนาจของเจ้าเบิดเจ้าสิเฮ็ดจังไดก็ได้คันในเมื่อเจ้าตกลงเอาจังซั่นก็บ่เป็นหยังพระวดีก็เอาแต่งตามแบบนั้นล่ะเนาะอันพี่ไส้เราสิว่าจังล่ะหั่น
่
แม่นละว่าจังสั่นตกลงตาภาวดีเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเอาบัดที่นี้คันตกลงปลงใจเกี่ยวกับคำบอกคำจาของผู้เป็นแม่ได้บอกลังสั่งสอนแล้วเรียบร้อย อ้ายกับเจ้าก็มามอบเว้นตำแหน่งหน้าที่ซึ่งกันและกันสันตัว
ว่า เอามอบตำแหน่งแบบไหนอีกบัดนี้
อ้าวบ่มอบตำแหน่งจังไดล่ะนางเอ้ย
เพราะว่าข้าวเจ้าก็สิเป็นผู้จัดการแท้ฮะเนี่ย
เอามันบ่แม่นเป็นผู้จัดการจังซัน ก็จะปรึกษาหารือผู้เป็นน้องเป็นนุ่งนั่นล่ะว่า
ว่าตำแหน่งแบบไหนเอาว่ามาเบิ่งเอาแบ่งหน้าที่
เกี่ยวกับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสาทางนี่อ้ายเป็นผู้สั่นลั่นไส้ผัวเจ้าก็ดีพี่นางเจ้าก็ดี
อืม
ส่วนฝั่งนี้นี่งานหนักนี่สิขันอาสานำให้นำหน้าแต่ว่างานเบาๆของเจ้านั่นก็คือว่าอยู่เงินอยู่สั้นปฏิบัติบัตถาอีแม่ให้เรามีความสนุกสุขสำบายเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปส่งอ้ายส่งพี่
อืม อืม เออ
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้อีแม่เราไปวัดไปว่าไปถวายจังหันไปถวายเพี้ยนหลวงพ่อพระครูอยู่วัดอย่าให้ขาดอย่าให้เกินจังสั่นตัวเจ้าสิตกลงปลงใจได้บ่ล่ะนาง
เอาบอกง่ายๆว่าให้ข่อยได้ทำหน้าที่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินทั้งบ้านทั้งแนวกินอีแม่ไปวัดทั้งแนวกินไปส่งพวกเจ้าว่าแม่ ให้ข่อยเบิ่งทางครัวทางบ้านพี่พวกเจ้าก็สิพาการไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
จังสั่นแล้ว แม่น
ก่อนตะเช้านั่นคือหน้าที่แต่ละมื้อว่าแม่
ถูกต้องแล้ว
บ่มีปัญหาไอ้มิตรยาคันเจ้าว่าจังสั่นแต่งตามใจเลยข่อยนี่ได้เบิดส่วนตัวแนว
บัดนี้ เอาในตอนนี้ ละฟังบทสามสงคำมุนเสียบนใหญ่ละดวกเสียตัวขันเกียไผ่หนังเสียตัวดอกเกียไผ่ระวังน้องและอายบัดปุ่นใหม่ จังเบิ่งกัน นะ ตัวของฉันพวนเอ้ยรองรับหน้าที่ละเมธียาเทศไปตามหลักธรรมมาพอเบียดทองเพิ่นฟังปั่นเนี่ยละตัวของฉันพัวเป็นอายก็ไม่ใจยังเต็มที่ละว่าสิสร้างละผลความดีแข่งน้องสาวให้ได้บัดอ่อนแท้สิสำใด บางทีความนึกไว้ อาจสิเต ใน ภายหลังแต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันเก็บก็เรื่องเล่าบ่ทันมวนเนี่ย จังว่าสวนปลูกยาและผักนางอังยาละหน้ากระดำแล้วเขาตะเกียวปลูกข้าวเจ้าปลูกข้าวเหนียวตำเตใจผู้สิสั่งเนี่ยกฎหมายฟ้องกะบ่มี นะในตอนนั้นมีที่ยาผู้เป็นพี่มีเมียพังที่ศักดิ์สินลินบอกเคยซ้อมพ่อกันกองกำด้วยคำตัน จังว่าหวานเป็นหวานจังว่าสมเป็นสมนะลมโมสาบอกเคยลวงนั้นเวียกงานยังทั้งปวงเฮ็ดไปตามหน้าที่ขยันสวบบอกฟังบัน แต่มือนั้นหอดมือนี้ทำหน้าที่ละยังเต็มยันขยันทำจิตจากการคันเวียกงานกว่าคำเว้า ลันเตียละทางเขาพบเป็นน้องสองผัวเมียบอกเอื้อซุมนะส่วนทางเมียแห่งตัวหลวมในคำสับสอสองนายอีกกว่าตอนดอกแห่งเขา นะแนวผู้หนึ่งกิ่งว่าแนวผู้หนึ่ง เก่งกันเกียรติผู้หนึ่งแนวหูเพียรผู้หนึ่งแนวน้ำหมูเล่งขยันดอกดุดนานละมาเลยเอา ขังไปฟ้องในเจ้าของว่าหมูสัวละมีตั้งแต่มัวแล้วเกียรติข้างละคำมาฟ้องต่อเจ้านาย นะโอ้ยจังว่าในตอนนั้นมีที่ยาผู้เป็นอ้ายตกลงไฟได้เป็นหมู ละภาวะดีได้เป็นหมากันเฮาหอนขยันละสำเนียนละคำเนียนอุปมาให้ละเสีย นจนใจ ผัวสาเสือคือโบราณเพิ่นเก่าอ่างตะแลงไว้ว่าเอ้ยไข่ เอ้ย นั่นว่า ทำดี ได้ ดีมีที่ไหน ละคนทำชั่วได้ดีมีถมไป ละเมื่อได้คนทำชั่วหลับยังสอบอ๋อยังเต็มที่ ผู้ทำดีขันโพดแยกขันดนเสียดอกเข็น หลัง เมียที่ยาพูดเทียดเทียง เมียเอ้ย คือตาสั่งอาบเมียผู้เทียงคือตาสั่งกะเลยยังเอ็นเห็นน้องสาวเป็นคนดีกว่าพี่ชายตั้งหลายเท่าละเมียที่ยาที่สัวเฮาได้ หรือไม่ละเพียตามไปดอกแจ้งเจมนัดเต็มตามลายเบิ่งแล้วขันเกี่ยวปันกะละว่าไม้สร้างคุณความดีโปรดยากหายทางความสัวผัดแสงเขียวเขียวทอใดบ่มีท่านเล่นบ่หันคือน้องละท้องถูกต้มเล่นเอาจังว่าปื้อนเอาสมีอง ส่วนทางในสิเป็นละท้องเตียหักต้มเปียดเปื้อนละเขียนแล้วอ่านบ่เพียนละลงลายเส้นด้วยมือซ้ายละจังว่าอายเสียนอายบัดหาก เมียเพื่อเสือตั้งเตีย ทั้งเมืองขันปวดน้องจึงน้องสอนละวางก้อนใจนั่นละนานสัตว์หันเอินโอ้ โอ้ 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 เนอ เดิม เมื่อนายเมธิยาได้ผลแล้วก็ได้แต่นั่งอ่อนอกอ่อนใจก็มีนักกาละครั้งนั้น
นี่เอง ที่ไผมันฉันคุณค่าไผเป็นหมูไผเป็นหมาพวมที่หูเราเข้าเงียแล้วโอ้ยพวมที่หาเป็นเตือนกำลังทางผมไม่ประสงค์เมียนดอกจูดเผา ระวังสองโลกเต่าความญาติแยงมูลมังกันเดือโยมเดือน ผู้สำคัญกำลังตายผู้เฮ็ดดีกำลังแย่ ไปที่โดนเจอเสียเสียกันดอกบันมัวแล้วเดี๋ยวนี้ลิ้นสอบพองโอ้ยพระวาดีผู้น้องกำลังเข้าดอกสู่ชัย ม ใส่ลวดลายและลูกไม่เอาใจแม่ไหลหลงเพื่อประสงค์ของบุญเสียผู้เดียวเราเอาไว้ แล้วไม่บ่ยุ่งทำไม่ยุ่งบุงบ่พี่เอามีดพาแล้วเพื่อให้ทางมันดาเสือขาล้มทุกทุกด้านนั้นงานสร้างบ่ห่วงหยัง สาธุเจริญในธรรมเป็นนิจเด้อหลวงพ่อเด้อ มีแต่นั่งอยู่ไกลเอาใจแม่มันดาตนเวียกบ่สนงานบ่เฮ็ดพูดจาปะลมบ่ ละยามมันดาหิวเขากะย่อผ้ามาป้อนมามป้อนมันดาแล้วกะย่องขันยามหอนกะพัดบีม แต่มือนั้นนอดในมือนี้แม่กะเสือจนตายใจแนวใดๆสิโอนหมดสิมอบมาดอกเป็นองค์ละหลวงขาลมลูกสาวลาภาวาดีหมดทุกสิ่งละแต่ส่วนลึกของความจริงผู้เป็นแม่เพิ่นบ่โหกะเลยย่องดอกยกย่อง ไผเป็นไผไผเป็นพ่อแม่บ่ทราบกกไว้ ละใส่คำตัวคำยั่ว แต่อย่างเดียวก็พอแล้วละไปสิตีก็ตามแล้วภาวดีบอกเคยวันเสือว่าการแข่งขันขั้นบ่ได้ด้วยเล่ต้องหาเรื่องดอกซ้อนคนละสวมพ่อปนกะสิปนหน้ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือเอาละนอคุณโยมคอยถ้าฟังเสียงสอนละตอนนี้ขอลงไว้คำก่อนไว้นี่ก่อนละโอ้ยขอพักผ่อนไว้แต่เพียงสำนีกันตอน ที่ตัวเติมนอยู่ โอ้ยอีแม่ละบอกสั่งคุณงามความดีแข่งกันประสานมันเสียวอยากไปแข่งเขา หัวไฟว่าเสียงแต่ละมือละเว้นมันจะมันบ่สั่งอย่างเป็นเหลียว อุ้มไก่ตีหาเหรียญอ้อมบ้านแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เขาว่าสั่งกับแม่นบวย ว่าสั่งกับแม่นไฮโลพะนะโอ้ย แม่นเทียน แต่ใส่ถือเรียกก็แห้งมาหับไปไว้ก็ยังว่าเนาะบ่ได้ก็ได้ไปนำกันลำลำนี่เลยนี่ไปมันจะเป็นถือกันคักนี่มันคือกันเนาะว่าซั่นดอก ถือเรียกพะนะ ถือเรียกก็มาหับกันไปเรื่อยว่าจักพากันไปจังได๋ผู้บัดนี้ไปสังคมพะนะโอ้ยว่าซั่นดอกหาสู่เอ้ยว่า จะมันคือกันคักเนาะว่าซั่นดอก ให้สร้างคุณงามความดีแข่งกูเลยสิบ่มีคุณงามความดีอย่างน้อยอีเมียเห็นเนาะ เมื่อเช้านี่ไปโฮมบุญ พ่อใหญ่ค่ำพ่อใหญ่เหมา พอสู้ซาดแม่อาจเพิ่นเฮ็ดบุญหา ลูกสะใภ้แล้วล่ะ ไปโฮมก็ได้ฮอดโอ้ย ได้ลาบหมูก็มาได้มา ได้แนวอยู่แนวกินมาก็แบ่งให้อีแม่แล้วไปวัด แล้วก็แบ่งไว้ก็เสียวไปส่งอ้ายส่งพี่นางส่งผัวข่อยผู้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ้าแต่ว่าผัวข่อยจักไปไสข่อยก็บ่รู้คือกันอยากเพิ่นไปเห็นว่าไปซอยการซอยงานซุ่ม อันเป็นงานนี่ล่ะซุ่มพ่อใหญ่สู้ซ่านแล้วก็มาเอิ้นมาบอกโอ้ยมีอาจแล้วก็มาบอกว่าเราไปเบิ่งซอยกันเด้อ พระวดีเอ้ยบอก บักเสียงไปซอยงานเด้อบัดนั้นข้อยก็บอกไปแล้วจักว่ามันไปซอยบ่ซอยจักไปซอยกินหรือไปซอยเล่นจักไปซอยแนวใดไปข้ามมื้อข้ามคืนโอ้ยก็เจ้าเป็นงานมื้อเดียวมันไปอยู่3 มื้อมันก็บ่เห็นส่วนมันเลยว่า โอ้ยหามันก็ว่าซั่นดอกจักสิไปซอยคักซอยแน่ตัวก็ว่านั่น ยกโต๊ะยกตั้งยกเตียงยกเอียงซอยเพิ่นเป็นก็ขายว่าซั่นดอกก็บอกอีแม่แล้วแล้วก็สิเอาแนวอยู่แนวกินไป ส่งอ้ายส่งพี่นางก็ลีลาบหมูก็ได้มาแล้ว หลังจากนั้นก็หาบ